ไปแล่น ท่าย่างเพิ่น สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเด้อ เบิดสุหม่องสุบ่อนพี่น้องเอ้ย กำลังสิไปเก็บผักพี่น้องเอ้ย สิไปรีวิวไปอัปเดตสวนนั่น
สบายดีพี่น้อง
สวนแม่เฒ่าให้เบิ่งอีกเนาะ
เก็บผักพี่น้องเอ้ย เก็บผักมากิน มันหลาย มันหลายกินบ่ไหว
มันหลายกินบ่หวาดบ่ไหว จักผักอีสังแหน่ ไปเบิ่งนำกัน ไปเบิ่งไปชมนำกัน มันงามกว่าเก่าบ่จัก
กินส้มได้ยังไง ส้มอยู่
ผักแม่ใหญ่คันจะว่างามปะติโทบ่จัก
โอ้ย แม่ใหญ่บ่ต้องห่วง ลาวเก็บขาย
หมากทันนี่นะ หวานบ่จัก
ทันก็มีหวานเหรอ
<coughs> มาฮอดห้วยแล้วพี่น้องเอ้ย ผักเพิ่นก็ใหญ่เบิดแล้วล่ะเนาะ พู้น ทางนั้นก็แก่น้ำห้วยพู้นมาใส่ สวนแม่ใหญ่อันนี้นะ <coughs> สะออนแต่น้ำเพิ่นเบิดแล้วช่วงนี้ เพราะเขาตันฝายเด้ ปั้นฝายไว้ ผักลาวก็งามนะ ผักแม่ใหญ่ เฮาเข้าบ่ได้เนาะ เพราะว่าไปเฮ็ดทางเข้าอยู่ทางลุ่มพู้นบ่ หรือแนวใดเนาะ คักเด้สวนลาว <coughs> เก็บโลดเด้อ เก็บเอาให้พอ โอ้ บ่อยากเห็นขี้อันโตนี้เด้ แฮ่งมาลัดทางเจ้าไว้ มันงามอีหลีอันนี้นะ
งามอีหลีเหรอ
ถงตีนไปมาเทาะถิ่มอยู่นี่ <coughs> ของไผ แต่เหิง
คือบ่เหิงแล้วก็ย่างลงมานำกันนี่
ผักไผสะสวนนี่บ่เห็นงาม
สวนใด ผักแม่บักหอม ผักชีหั่น ดึงเอาเลย มันจนออกดอกเลยเฮ้ย มึงดู มึงอึมึงน้ำแล้วเนี่ยจนเป็นมือเลย เจ้าแล้วนี่เป็นมือ
สองขุมบ่หมากน้ำ
น้ำสองขุม
น้ำสามขุม
หมากอึสองขุม หมากบวบสองขุม
สู้สวนอาเจ้าบ่ได้นะพี่ <coughs> หมากพริกลาวนี่งาม ให้สิได้กินก่อนหมู่นี่
ตักเอาฝุ่นมาใส่บักพริกอยู่แล้ว ฝุ่นมันบ่งาม
มะเขือลาวก็งาม
ดินมันงาม กูดมันก็งาม มึงดูพริก มันบ่ได้กูดคือของเฮา ปลาของอาเพิ่นแฮงงามเนาะ ไปเจ้าหาอยู่หากินในห้วยในฮ่อง
อาบน้ำห้วยยามนี่มันก็คักโลดแล้ว ยามหนาวนี่ <coughs> โตนแล่นโตนแล่นโลด
ดอกมันน่ะมาแกงมันบาน กินกะแซ่บ
สิเอาดอกมันนะ
ดอกมันเอา ใบมันก็เอา
พิลึกอีหลีพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์แหน่กว่าท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่งดูกว่า ผักนี่
กินบ่หวาดบ่ไหว
งามอีหลี
ลาวหาปลูกได้แม่นะ ลาวมา ลาวปลูก
เป็นเฮานี่พออยากล่าวเอาผู้ใดเฮาแบบนี้นะ บ่ลินัก ใส่แบบว่าล่าวเอาโลด
โอ้ย ล่าวเจ้าก็ได้กินผู้เดียวแล้ว หัวมันจะบ่กินบ่ อันนี้นี่ปลูกเอาหัวมันได้นี่นะ
<coughs> ล่าวแล้วบ่ได้หัวมันซะบ่
บ่แล้ว เอาผัก เอาดอกมันมานึ่งกินกับป่น
นี่ ผักชีไทยชีลาวอยู่นำกันนี่ หากอยากแก่แล้วโตนี้นะ โตนั้นน่ะยังอันนั้นอยู่ ยังอ่อนอยู่โตนั้น <coughs> ชีไทยน่ะยังอ่อนอยู่ ชีลาวนี่ติ อ่ะ เก็บผู้เดียวก่อน เพราะว่าบ่มีขาตั้งกล้อง
สะออนดอก
เอาเป็นขาตั้งกล้องให้
จักสิเก็บนานใด เราต้องบ่เก็บอันนี้ มันเก็บมาคั้นส้มขายได้ ขายได้นี่
ไผสนใจผักเด้อ พ่อค้าแม่ค้าติดต่อมาได้ สิมาเอาไปขายให้ดอกแนวนี้ คือว่าแหละ ช่วงนี้มันบ่อึดผักอึดหญ้า อยู่ไสมันกะถืกนะ
โอ้ย ผักบั่วอยู่นี่ ต้นแฮดยังขายกำละ 1,000 2,000
ซื้อกะซื้อถืก คันดุเก็บนี่เก็บเอาเบิดนี่ไปถิ่มให้แม่ค้า แก้งแฮด อ้าว นี่เบิดนี่เท่าใดฮะ ตีราคามาโลด ข้อยบ่เอิ้นให้เขาเจ้าเอิ้นราคามา
เอาไปคั้นส้มขายร่อน มันขายถุงละ 5,000 พู้นนี่นะ
คือว่าแล้วมันอันน่ะ มันซ้ำเด้ เอาไปหลายแล้วมันก็ซ้ำ มันเต็งกันน่ะ
เขาไปคั้นส้มอะไรจังว่า ส้มผักมัน ส้มผักบั่วมันแฮงแซ่บ คั้นเป็นตัวนั้นนี่ มันขายถุง 5,000 5,000 หน่อยพู้น
แม่นพี่น้องเอ้ย ไปคั้นส้ม ไปคั้นใส่กะหล่ำเนาะ ใส่หัวกะหล่ำ
อยากใส่กะคั้น ตัวนี้เขาขายถ้วยละ 5,000 แกงแฮดนะ
ใส่ผักกาดขาว ใส่หัวกะหล่ำ ก็เขาสิใส่อันนั้นนะ เพราะว่ามันแพงเด้ ถ้าสิใส่แต่ผักอันนั้นมันแพงบาดนี้
ผักบั่วมันแพง
มันแพงบาดนี้ก็เลยผสมแน่ ผสมใส่ผักกาดขาว ใส่ผักกะหล่ำนำแนวนี้นะ หัวกะหล่ำปีหั่นล่ะ
กะหล่ำมันก็ถืกกว่าต้นหอม
ใส่หนังไปนำ หนังงัวหนังควายบ่ หรือว่าใส่ตีนมันนำหั่นแหละเนาะ ก็แซ่บได้ ส่วนมากมีแต่เขาใส่แบบนั้นแหละ เขาใส่หนังมันส่วนมากก็นี่
เขาเอิ้นว่าตีน
เอาไปเฮ็ดส้มขายกะได้อยู่ คันแนมเฮาดุเฮ็ดหั้นนะ ง่ายๆซะ คันดุเฮ็ดแนวใดมันก็ได้แนวนั้น <coughs> คนเฮาน่ะ คันเฮ็ดหยังหาหยังมันก็ได้อันนั้นเลย
แม่ใหญ่น่ะลาวเก็บ เก็บแล้วลาวไปขาย
ยกเว้นแต่เจ้าบ่ลงมือเฮ็ด มีแต่จาซื่อๆ มีแต่คา มีแต่คางซื่อๆหั้นนะ เจ้าบ่ลงมือเฮ็ดลงมือทำมันก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย อีหยังคือกันเนาะ หาเงินหาคำหาหยังคือกัน เฮาหาแบบใดก็ได้แบบนั้น อันใดใส
มีหมาก
สุกในไส
โอ้ กับมะขามหวานกกเดียวนั่นแหละ
คือว่าพ่อเฒ่าเล็มไปอยู่ เจ้าบ่ได้กินบ่ซะ
กินมะขามสามข้อเป็นท้อง มันเป็นหยังเพิ่นอดข้าวอดน้ำ
บ่ ปกติคือเห็นเพิ่นอึไว้ บาดนี้คือเห็นอึไปซั่นดอก
เบิดเลย เบิดแล้วก็อึ
แต่ละปีคือเห็นเพิ่นเอาหนามไปอึไว้ ปีนี้คือบ่เห็นอึ มันบ่มีบ่
มันบ่ดก ลาวเลยบ่อึ มันบ่ดก ลาวบ่อึ ปีนั้นมันดก ลาวอึไว้
มาเก็บมาแน่แม่ ไปคั้นส้มนะ
ยังว่าลาวบ่คั้นส้มไปขาย
บ่ได้ไปฮอดดอกบ้านดอกเมืองลูกเอ้ย ซักยาวานนี่ มื้อคืนนะก็ไข้แน่ แม่ใหญ่เพิ่นมา สวนเจ้าน่ะไปเข้าทางใดแม่ใหญ่ เข้าทางเทิงพุ้น
เข้าทางเทิงกกเก่าหั่นแหละ กกงิ้วหั่นแหละ
เออ นึกว่าลงทางน้ำพุ้น ลุยน้ำมา
คร้านเข้าไป เบิ่งกระดังคาไข่อยู่ว่ะ
กระดังคาไข่ไปถึงสองข้าง มันเป็นผีใช่ไหมกระดังคาเด้
กระดังคาที่จนบ้านมันใหญ่
ให้ลุงพองเอาไม้มาใส่
เออ ลุงพอง พองแล้วสิมื้อละตายแล้วนี่ไผไม่ใช่ใส่บ้าน
อ่ะ พ่อโตคงจักอยู่ห้องไม้แล้ว กกอันนั้นเด้ กกกระตูกนะ โลกยิกเบิ่งในห่วงมัน
นั่นเลย
ผักแม่ก็งามเลยเนาะ
ผักเจ้าน่ะเก็บจักเทื่อแล้วแม่ใหญ่
บ่ เก็บก็เก็บ
ปีนี้ยังบ่เอาไปขายจักเทื่อบ่
ขายใส่ผักข่อยมันหากะใหญ่
ขายแม่ปลูกก่อนบ่
แม่ก็ปลูกแต่สิได้
แต่สิได้ปลูกก่อนว่าเรามีเฮือน
วางไปนอนหั่นเด้
เออ ปลูก แล้วปลูกแล้วก็ไปพุ้น
ปลูกผักแล้วก็ได้ มันหากะพวมตั้งเงาะ ตั้งเงาะ เงาะยาวเติบได้รับไป
ขายเบิ่งฮะ
เต็มคุ ผักซี สะออนผักซีมันงามแฮง ผู้มักกินอ่อมกิน
เดี๋ยวมา ยกขึ้นมาผัก
ส่ำสิกิน สงสัยสิเน่าถิ่มนำผู้หลาย
อำลาพาจากพี่น้องเอ้ย จบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ
โอ้ย แม่ใหญ่เก็บให้
ลาวสิให้บ่หรือลาวสิเอาอันนั้น
เก็บให้
ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เข้าเบิ่งมาชม ขอบอกขอบใจแม่ใหญ่มาเก็บซ่อยเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ไปแล้ว สำบายดี สำบายดี